การโจมตีสว.อังคณา เสียงตอกเตือนเกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนและจริยธรรมสื่อ ในยุคที่สื่อสังคมเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วการปกป้องสิทธิมนุษยชนและจริยธรรมในการนำเสนอข่าวสารกลายเป็นประเด็นสำคัญที่ต้องให้ความสนใจอย่างไรก็ตามกรณีล่าสุดของสว.อังคณา นีละไพจิตรนักปกป้องสิทธิมนุษยชนที่ถูกโจมตีอย่างรุนแรงในสื่อโทรทัศน์และออนไลน์ยกเป็นเหตุผลที่ทำให้ 30 องค์กรสิทธิมนุษยชนออกแถลงการร่วมกันสนับสนุนและปกป้องเธอแต่ที่น่าสนใจคือทำไมการแสดงความคิดเห็นที่สุจริตของเธอจึงนำไปสู่การโจมตีที่รุนแรงขนาดนี้ และนี่คือจุดที่ส่วนใหญ่ของผู้คนมักพลาด การเปิดเสียงเพื่อสิทธิมนุษยชน หลังจากกรณีที่อินฟลูเอนเซอร์รายหนึ่งนำรถเครื่องเสียงเข้าไปเปิดเสียงเฮลิคอปเตอร์และเสียงโหยหวนของผีกลางดึกบริเวณบ้านหนองจานและบ้านหนองหญ้าแก้วจังหวัดสระแก้วเพื่อกดดันชาวกัมพูชาออกไปจากพื้นที่พิพาทในเขตแดนไทยคุณอังคณารวมกับคุณสุนัยผาสุขนักปกป้องสิทธิมนุษยชนออกมาแสดงความคิดเห็นว่าการกระทำดังกล่าวเสมือนเป็นการลบล้างความพยายามของทางการไทยในการจัดการข้อพิพาทชายแดนไทยกัมพูชาด้วยดีมาตลอด แต่ที่น่าสงสัยคือทำไมการแสดงความเห็นที่สุจริตของเธอจึงต้องเผชิญกับการโจมตีอย่างรุนแรง การโจมตีที่รุนแรงและข้อพิพาทเกี่ยวกับจริยธรรมสื่อ การโจมตีคุณอังคณาไม่ได้หยุดอยู่ที่การวิพากษ์วิจารณ์ความเห็นของเธอเท่านั้นแต่ยังถึงกับพาดพิงไปถึงกรณีการบังคับสูญหายของทนายสมชาย นีละไพจิตรสามีของเธอซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์บริเวณชายแดนกัมพูชาเลยนี่ไม่ใช่แค่การโจมตีบุคคลเดียวแต่เป็นการตอกย้ำซ้ำเติมบาดแผลในจิตใจของคุณอังคณาและครอบครัวเพราะฉะนั้นการพาดพิงนี้จึงนำไปสู่การตั้งคำถามถึงจรรยาบรรณและจริยธรรมสื่อในการนำเสนอข่าวและข้อเท็จจริงอย่างเป็นกลาง การเรียกร้องความยุติธรรมและความเคารพ สมาคมสิทธิเสรีภาพของประชาชน สสส และองค์กรสิทธิมนุษยชนต่างๆมีความกังวลและห่วงใยกับเรื่องที่เกิดขึ้นเพราะเราตระหนักถึงคุณค่าของหลักสิทธิมนุษยชนความยุติธรรมและการเคารพความเห็นต่างในสังคมดังนั้นเราจึงออกแถลงการณ์เพื่อประกาศจุดยืนสนับสนุนและปกป้องคุณอังคณา นีละไพจิตรนักปกป้องสิทธิมนุษยชนที่มีความกล้าหาญและยึดมั่นในหลักการมาอย่างยาวนาน เรียกร้อง 3 ข้อสำคัญ ยุติการคุกคามและการใช้ hate speech ขอให้สื่อและผู้ใช้สื่อทุกแขนงยุติการใช้ถ้อยคำที่สร้างความเกลียดชังและการโจมตีที่ลดทอนศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ต่อคุณอังคณาและนักปกป้องสิทธิมนุษยชนทุกคน เคารพสิทธิในการแสดงความคิดเห็นรัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องให้ความคุ้มครองและเคารพสิทธิและเสรีภาพในการแสดงออกและการทำงานของคุณอังคณา มุ่งเน้นความจริงและความยุติธรรมขอให้สังคมหันมาพิจารณาข้อเท็จจริงและหลักการสิทธิมนุษยชนที่เป็นสากลเพื่อร่วมกันสร้างวัฒนธรรมที่ให้คุณค่าแก่ความยุติธรรม คำถามที่ท้าทาย ทำไมการแสดงความเห็นที่สุจริตของนักปกป้องสิทธิมนุษยชนถึงต้องเผชิญกับการโจมตีอย่างรุนแรง สื่อมีบทบาทอย่างไรในการสร้างบรรยากาศทางสังคมที่เคารพสิทธิมนุษยชนและความแตกต่าง วิธีอะไรที่สามารถช่วยให้สังคมเข้าใจและยอมรับความแตกต่างได้อย่างเข้าใจและสงบสุข เราขอเชิญชวนให้ทุกท่านมาร่วมตอบคำถามเหล่านี้ในส่วนของความคิดเห็นเพื่อสร้างการสนทนาที่เปิดกว้างและเข้าใจกันมากขึ้น